สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้ผมจะมาทดลองแต่งหน้าไอเทมที่ซื้อจาก 7-Eleven นะครับ เรามาดูกันว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยสามารถแต่งหน้าออกมาได้รอดหรือเปล่านะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่จะไปดูกันนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ บางครั้งเวลาเราไปเที่ยวนะมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุว่าเราลืมของพวกกระเป๋าเครื่องสำอาง หรือว่ากระเป๋าหายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมที่มีขายตาม 7-Eleven เนี่ยก็จะสะดวกในจุดนี้นะครับไอเทมเกือบทั้งหมดในนี้เนี่ยเป็นของที่ผมยังไม่เคยลองมาก่อนเลยนะครับงั้นเรามาลองพร้อมๆกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ไอเทมตัวแรกนะครับนั่นก็คือรองพื้นนะครับงาน skin เป็นของ Cathy Doll Skin Fit Nude Matte Foundation เบอร์ 02 นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าสีเนี่ยจะเข้ากันได้หรือเปล่านะผมขอทดสอบนิดนึงนะเขาบอกว่ารองพื้น nude matte บางเบาปกปิดสบายผิวด้วย ติดทนกันน้ำเกลี่ยง่าย เหมาะสำหรับผิวโทนขาวเหลือง ทีนี้ถือว่าขาวเหลืองไหมน่าจะขาวเหลืองได้แล้วเนาะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ลองป้ายเลย เฮ้ย เยอะไปไหมเนี่ย ประมาณนี้ก่อนนะครับ เหมือนจะเยอะไปด้วย แล้วผมก็จะใช้แปรงรองพื้นนี่นะครับ เกลี่ย ตรงนี้เนี่ยผมมีสิวผมแปะสติกเกอร์เอาไว้นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ถ้าเกิดเห็นแล้วมันแบบประหลาดๆมันคือสติกเกอร์แปะสิวเพราะว่า uncle มีสิวฮะ
Hmm.
ต้องเกลี่ยดีๆนิดนึงเหมือนกันนะครับเนี่ยรองพื้นเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะ ผมว่าช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูโอเคขึ้นมา1 step นะครับสำหรับรองพื้นตัวนี้ แต่ในเรื่องของการปกปิดเนี่ยมันยังเห็นรอยอยู่นะฮะเนี่ยตรงนี้มันยังมีรอยอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีไอเทมต่อมานะครับ นั่นก็คือตัว คอนซีลเลอร์นะครับ เป็นของ Sis to Sis Concealer แบบปกปิดเนียนกริบเบอร์ 2 นะครับ Sand Beige ลองดูว่าจะสามารถปิดใต้ตาแพนด้าได้เปล่านะฮะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสีนี้จะใช้แล้วรอดหรือเปล่าเดี๋ยวขอ test สีก่อนนะครับ โอ้ สี ดู น่าจะได้นะครับ เบอร์นี้เนี่ยนี่นิดนึงนะครับ เนี่ยใต้ตาแพนด้านะครับหางตานิดนึง เอาทีละนิดก่อนนะครับ เอาใต้ตาก่อนแล้วค่อยไปที่อื่นไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะแห้งเกินไป ดีไหมอะ
Hmm.
ทำไม ผมว่า เป็นไงครับ พอทาคอนซีลเลอร์ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อเกลี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าแห้งเกินไป แต่เขาก็จะมีความ matte อยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่าเฉดสีมัน โอเคไหม แต่ผมว่ามันสียังไม่ค่อย match กับตัวผิวผมเท่าไหร่ มันยังปกปิดได้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะลองตรงจุดอื่นนะครับ นั่นก็คือตรงบริเวณที่มีปัญหาคือตรงร่องตรงนี้แล้วครับ แล้วก็เขาบอกว่าปกปิดได้สนิทใช่ไหมตรงนี้มีรอยสิวนะครับ ตรงนี้มีรอยสิว เห็นไหม สิวเยอะช่วงนี้วัยรุ่น แท็บนะครับ ใช้นิ้วเลยแล้วกันนะ เพราะว่าบางทีเวลาไปเที่ยวก็ หลายๆคนอาจจะแบบไม่ได้พกแปรงถ้าเกิดกระเป๋ามันหายไปมันก็อาจจะไม่มีแปรง แล้วนี่ผมอะไรไงวะ ขอโกงหนึ่งอันแล้วกันนะ รอยสิวเล็กๆน้อยๆเนี่ยกลบไปได้โอเคนะครับในระดับหนึ่ง แล้วก็พวกรอยแดงเนี่ยสามารถกลบได้โอเคเหมือนกันนะครับ ตรงร่องเนี่ยเห็นไหมหายไปเยอะ เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงรอยสิว แดงๆตรงนี้ เฮ้ยกลบได้อยู่นะ ถ้าเป็นรอยตรงเนี้ย ไอเทมต่อไปเราก็จะเป็นคิ้วเป็นของ Brow It by น้องฉัดนะครับ อันนี้ยังไม่เคยใช้เลยนะครับเวอร์ชันดินสอนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าสีน้ำตาลมอคค่าที่เขามีขายในเซเว่นเนี่ย จะเข้ากับสีผมของผู้ชายหรือเปล่านะครับ แต่ราคา 99 บาทก็ถือว่าโอเคอ่ะ เป็นแท่งแบบนี้มาพร้อมกับฝาที่มีหัวแปรงด้วยนะครับ แบบนี้แล้วก็มี กบเหลาดินสอด้วยนะครับ เดี๋ยวขอ test สีก่อนนะครับ สีเป็นแบบนี้นะครับ สีมอคค่าเนี่ยจะเป็นแบบน้ำตาลเข้มๆ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาอีตัวแปรงตรงตูดเขาเนี่ยมาเกลี่ย อันนี้เนี่ยด้วยความที่ขนของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งเวลาเกลี่ยนะต้องเบามือนิดนึงเพราะมันจะคิ้วแดงผมเริ่มแดงแล้วนะครับผิว ก็เป็นคนมือหนักคิ้วเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะขอลอง ไลท์ดั้งด้วยดินสอเขียนคิ้วดูซิว่าจะใช้ได้ไหมเพราะว่า1 item มันใช้ได้เหมือนกันแต่ลองดูว่ามันสีเนี้ยจะสามารถทำ ดั้งได้ไหม อ่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วอย่างล้อเล่น เกลี่ยนะครับ เราแค่ต้องการให้มันมี เงาของสี จางๆ อ่ะ เนี่ย ได้ไหมได้อยู่นะแบบจางๆนะครับเราก็จะลองใช้อีกทริคนึงก็คือเป็นการทริคที่ทำให้ตาดูเหมือนกับ baby eye อ่ะคือจะเขียนตรงนี้ลงไป ตรงเนี้ยถุงใต้ตาเนี่ย แล้วก็ เอานิ้ว blend นะครับ วิธีการนี้จะทำให้เหมือนกับเรามีถุงใต้ตาเหมือนแบบเป็นแบบ baby eye อ่ะดูเด็กขึ้นนะครับ ลองดูเปรียบเทียบเห็นไหมข้างนี้กับข้างนี้ข้างนี้ที่ทำแล้วข้างนี้ที่ยังไม่ได้ทำ ตลกเนื้อกลบใต้ตาแล้วก็มาเขียนใหม่ บางๆพอนะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่าเขียนเยอะมากนะสำหรับงานผิวก็ประมาณนี้สุดท้ายก็คืองานทาปากนะครับลิปเป็นของ Smooto นะครับ ตัว Makeover Nude เบอร์ 01 T Rose นะครับ ที่ผมเคยทำวิดีโอรีวิวไปแล้วนะฮะ ก็เอามาใช้ ก็ หาแค่นี้พอให้มันแค่แบบมีสีขึ้นมานิดนึงอ่ะไม่อยากจะให้มันนั่นมากนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติรู้สึกว่าหน้าซีดเกินไปแต้มที่แก้มนิดนึงนะครับ เกินนิดไปหน่อยนึง <laughs> ใช้มือก็ จะมีการพลาดอย่างนี้แหละครับ นี่นะครับแล้วเราก็เบลนออก ใช้แค่นิดเดียวเองนะครับแล้วก็เนี่ย แทบแทบแทบลงไป แดงไปอ่ะ <laughs> จริงๆรองพื้นน่ะใช้มือเกลี่ยเอาก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยเกลี่ยง่ายอยู่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ total look นะฮะด้วยความที่ในเซเว่นน่ะมันยังไม่มีพวก bronzer อะไรอย่างงี้นะครับมันก็ประมาณนี้แหละผมว่าสำหรับแบบวันสบายๆไปออกทริปแบบให้ดูหน้าไม่โทรมไม่เป็นศพเกินไปไอเทมพวกนี้เนี่ยก็ช่วยกู้ชีวิตได้เหมือนกันนะสำหรับผู้ชายที่อยากจะให้ดูหน้าดูมีสีสันขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะเพื่อนๆคิดว่าผ่านไหมครับเดี๋ยวเราไปดู before กับ after กันฮะ แต่ปัญหาของการใช้เครื่องสำอางเซเว่นนั่นก็คือว่าสำหรับใครที่มีผิวสีเข้มเนี่ยไอเทมของเขาเนี่ยสีเฉดสีของเขาเนี่ยยังมีให้ไม่หลากหลายพอนะครับอย่างรองพื้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีขาวเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ผิวแทนกว่าผมเนี่ยก็จะหาสีรองพื้นเนี่ยลำบากนะฮะ
ทุกคนขออัปเดตนิดนึงนะพอดีว่าเมื่อกี้นี้เพิ่งถ่ายวิดีโอเสร็จใช่ไหมแล้วก็เก็บของแล้วก็กำลังจะไปอาบน้ำแต่ไปส่องกระจกปุ๊บเนี่ย พอไม่ใช่ไฟที่เป็นไฟสตูดิโอไฟส่องหน้าชัดสว่างๆเนี่ยมันสังเกตเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะสว่างกว่าผิวจริงๆนิดนึงอ่ะมันลอยเล็กน้อยถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มี bronzer เนี่ยก็จะสามารถแก้บรรจุดนี้ให้มันดูโอเคขึ้นได้ แต่ขอบอกเลยว่าพอมันเซ็ตตัวแล้วอะรองพื้นมันช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเนียนผ่องขึ้นนะผิวมันดูสวยอันนี้คือขอแก้ไขตรงนี้นะครับมันดูดีขึ้นนะแต่เพียงแค่ว่าเฉดสีของมันอะสว่างไปหน่อยนึง
สำหรับวิดีโอ challenge นี้ก็จะเป็นวิดีโอสนุกๆนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้ถ้าอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ารีวิวอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมนะครับแล้วก็กดไลค์จะตามผมที่เพจ Uncle Bank หรือว่าที่ Instagram Hi Uncle Bank ก็ได้นะครับโดยเฉพาะใน Instagram เนี่ยผมจะ active ในนั้นนะครับมา say hello มาเป็นเพื่อนกันได้นะฮะเรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย